ก็จะเห็นพี่พี่ยกขึ้นสูงอีกนิดนึงเออค่ะก็จะเห็นว่าขายไปแล้วชี้เลยนะตรงใต้คำว่า Swiss Lab Thailand นั่นน่ะขายแล้วหนึ่งจุดเท่าไหร่วะ
โอ้
หนึ่งจุดสอง เอ็ม ค่ะ
โอ้โห
ล้าน
หนึ่งจุดสองเอ็ม
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสองล้าน
ตะกร้านะคะตะกร้า
หนึ่งจุดสองล้านตะกร้าตะกร้าละห้ากระปุกบ้างละอะไรบ้างละ
โอ้
อันนี้คือห้าหกล้านชิ้นแล้วอ่ะในนี้
เอ๊ะราคาราคาต้องระวังระวัง
ราคาดูนะราคาวันนี้จ้ะทุกคนจ๋าหนึ่งฮะอ๋อไม่ได้เหรอ
ใช่
เอา
TikTok
ก็นี่ของของ
เตือน
TikTok เองเหมือนกันใช่ไหม
ไม่
เอาไม่เป็นไรค่ะ
ราคาราคาราคามันจะไม่เหมือนกับที่เราปัก
อ๋อ
ตัวอื่นตัวอื่น
เดี๋ยวเขาจะแจ้ง
อ๋อ sorry sorry
ว่าเราแสดงราคาของอันอื่นขึ้นมา
อ๋อโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขออภัยนะเธอเออเออ
จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่อยากให้ดูว่าแบบวันนี้มาถูกกว่ามาก
อยากให้ทุกคนว่า
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เดี๋ยวทุกคนไปเองเดี๋ยวทุกคนไปเองหน้าร้าน Swiss Lab Thailand หนึ่งกระปุก หนึ่งพัน บาทลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบสี่ แต่ว่าวันนี้หน้าร้านดิฉันขาย สองร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห
แต่คุณดูตะกร้าไอ้เจ้ากันสิ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ ย
ฉันไม่ได้ไปช่วยเธอทำบังเกอร์นะ
ไม่เป็นไรจ้ะนี่มาก็ดีใจแล้วจ้ะ
เพราะว่าฉันขี้กลัวเพราะว่าฉันขี้กลัว
จ้ะ
แต่ว่าวันนี้ฉันเอาของฉันน่ะมาจำหน่ายที่นี่ราคาดีๆเออมา
ค่ะ ค่ะ อ่า
เฮ้ย
จำหน่ายที่นี่ราคาดี
แต่จริงๆของอาหนูเห็นผ่านจอบ่อยนะ
ทุกคน
ๆอืม
โอ้
เขาดังมากในตอตอเนี่ยของอา
ถ้าไม่ดีจริงก็ไม่ได้ผ่านจอนะจ๊ะเออ
อืมขอบคุณมากลูก
จากหนึ่งกระปุกราคาปกติเท่าไหร่นะจ๊ะ
หนึ่งกระปุก หนึ่งพัน บาทลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบสี่ ไปซื้อหน้าร้านฉันสองร้อยเท่าไหร่วะ
สองร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด บาทไปดูสิจ๊ะแต่ตอนนี้บ้านพี่กันเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจ้า
โอ้ ย
อยากมาตั้งนานแล้วหาทางมาไม่ได้
โอ้ย
ส่งฟรี
โอ้ย
เออ
เก็บปลายทาง
มัวไปหลงอยู่เนาะ
ส่งฟรีมีเก็บปลายทางไหมจ๊ะคุณอา
ส่งฟรีเธอขาเก็บปลายทางได้ด้วยคนไทยเราเนี่ยอยู่ใต้แดดพระอาทิตย์เรา
จ้ะ
ถ้าเก่งมากก็คือหมองทั้งหน้า
จ้ะ
ถ้าแก่เท่าฉันก็เป็นจุดเป็นปื้นเป็นผืนเป็นผืนทวีปต่างๆ
จ้ะ
ไม่แต่หน้าอาคือดีมากนะตอนเนี้ยเห็นหน้าสดก็
ใช่
เฮ้ยจริง
คือผ่องมากทุกคนแล้วหน้า
อ่า
จริงอา
ยังตึง
อ่าไม่เหมือนคนสี่เก้าเลยอะ
ยังหน้า หน้าเรียบกิบอยู่เลย
เออใช่
พี่เบนอย่าย้ำมากอย่าย้ำมาก
จริง
เอออายุสี่เก้า
เหมือนคนสามแปดสามเก้าเอง
นี่ทุกคนแล้วอันเนี้ยมันเจ๋งตรงที่ว่าคำว่าสวิตที่คุณอาพูดอะผมไม่เคยรู้เลยนะแล้วอันเนี้ยมัน
เออ
ค่ะ
เฮ้ยมันตอนแรกผมเห็นคำเนี้ยเฮ้ยมันต้องสวิตเซอร์แลนด์ป่ะวะ
เออ ใช่เพราะมันคือ
อาบอกว่าถ้าจะใช้คำนี้ได้วัตถุดิบต้องมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกระปุกนี้
เออจากสวิตต้องมาจากสวิตเกิน
แล้ว
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วคุณหาได้เหรอของจากสวิตที่มารวมๆกันอยู่ในนี้
อืม
กระปุกหนึ่งอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยกดเลยครับผมกดตะกร้า
หาที่อื่นก็ไม่มี หาที่อื่นก็ไม่มีต้องมาบ้านพี่กันเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นแล้วคนใช้ไปแล้วหกล้านชิ้นคุณตามเข้าไปดูในร้านอีชั้นขายไปแล้ว
เออ
หนึ่งจุดสอง เอ็ม ตะกร้าคือหนึ่งล้านสองแสนตะกร้าเธอ
โอ้โห
แม่แต่ฉันขายมาสามปีแล้วไงเออ
โอ้โหคุณอา
แล้วคนคือใจดีไงคือเขาใช้แล้วเขาแบบหน้าดีคนทักว่าไปทำอะไรมาหน้าดีหล่อนบอกต่อ
สุดมาก โอ้โห
ฉันใช้ครีมอาตุยแล้วซื้อเป็นไหมซื้อไม่เป็นหยิบมือถือมากดตะกร้าให้กูเลย
อ๋อ
อ่า
จริงๆลูกค้าฉันคือทำแบบนี้ฉันเลยขายได้หกล้านไง
แล้วคนแบบแพ้ใช้ได้ไหมคะอา
จากกระปุกเป็นพัน
คนเออจากปกติเป็นพันเหลือร้อยเก้าสิบเก้าคนที่แพ้ง่ายอีฉันต้องส่งผลิตภัณฑ์อีฉันเข้าสู่สถาบันชื่อว่า
ค่ะ
Green Leaf นะคะเรามีใบรับรองจากสถาบัน Green Leaf อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยนะคะซึ่งเป็นสถาบันที่ทั่วโลกนะยอมรับในเรื่องของการตรวจว่าผลิตภัณฑ์น่ะปลอดภัยในการใช้งานหรือเปล่าในแต่ละ
อ่า
ว้า
ประเทศเขาก็จะส่งไป Green Leaf ซึ่ง
ว
Green Leaf ก็ออกใบ cer ว่า Non irritating and consumer safety คือไม่ระคายเคือง
อืมโอ้
คือเขา test เออเขา test ทั้งในแลบค่ะทั้งในหน้ากลุ่มผู้ใช้จริง
ขนาดสามสิบกรัมค่ะ
สามสิบกรัมลูกขาสามสิบกรัมหนูลองเอาไปใช้กันดูแล้วก็
มีคนมารีวิวในคอมเมนต์ให้อาเต็มเลยนะตอนเนี้ย
จริงเหรอไหนเม้นอ่านว่าไงบ้างอ่ะใช้ดีกันแดดด้วย
เนี่ย ดีจริงแบบใช้มาสองปีแล้วแบบคอมเมนต์แบบรัวๆเลย
นี่ ผมเอาง่ายๆคุณดู
ตาดีว่ะ
จริงเนี่ยอาใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณดูแค่รีวิวในตะกร้านะ
ในคอมเมนต์ตอนนี้
เออ
คน
ก็ปัดมาให้เต็มเลยอ่ะ
เจ็ดพันกว่าคนมากดรีวิวในตะกร้านี้แล้วได้
อ่า
สี่จุดแปด เขาของแท้นะคุณ
ใช่สูงมาก
ของจากสวิตนี่เนี่ยรวมมาเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณ
นี่ใช้ทางบ้านค่ะ
ผมผมเคยชีวิตหนึ่งผมเคยไปสวิตนะทุกอย่างที่นั่นน่ะเขา
ปลื้มใจแทนเลย
คอร์สเขาสูงมาก
ค่ะ
แล้ววันนี้อยู่ในกระปุกเนี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจาก หนึ่งพัน เหรอโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
จากหนึ่งพันบาท
ต้องกดแล้วไหมทุกคน
ใช้ดีครับแฟนผมใช้อยู่น้องเจี๊ยบเจี๊ยบก็พูดผู้ชายก็ใช้เยอะเธอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแบบว่าบางทีเราตากแดดละอุหน้าแล้วก็หน้าหมองไงน้องลูกเขาก็เอาทาไม่ได้หวังว่ากระจ่างนะแต่มันสบายหน้าก่อนอื่นแล้วมันไม่เหนอะเธอลองเทสฉันจะจะทาให้ดูนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แบบกูแต่งหน้าอยู่เนี่ยทาให้ดูเอาพี่กันลองทาดูว่าสบายไหมนะเนี่ยดู
อุ้ย
เนี่ย
อ่ามันจะไม่เป็นคราบเหรอคะเราแต่งหน้า
ไม่ ไม่เว้ยมันซึมเร็ว
เอ้
ว้าย
ย
แล้วก็คือกูทาทับ makeup แล้ว
เอาละลุกละลุกขึ้นเลย
อุ้ย
ทารอบดวงตาให้ดูเลยนะ นี่
อุ้ย
เพราะว่าคือมันเป็น day cream night cream แล้วก็ eye cream เองไม่ต้องไปซื้อหลายอย่างเว้ย
เออ
นี่จ้ะ
อ๋อ
นี่จ้ะ
ว้า
แก
ว
มีแต่คนชมอาชมอาสวยจังเลย
ว้าย ไม่เป็นคราบเลย
สวยจริงสวยจริง
จริงมีแต่คนชมอาสวย
ชมอาสวยจังเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนหน้า
ตัวจริงเขา บิงมากทุกคน
ใช่
สวยมาก
จริง
สาธุนะทุกคนขอให้เจริญเจริญนะที่เข้ามาเมนนะขอให้เจริญทุกคนเดินทางปลอดภัยทั้งสิบทิศนะน้องๆลูกเอ้ยขอบคุณนะลูกเออเนี่ยแล้วก็ใครโอ้โหแล้วแบบลูกค้าร้านสวิสแลบถ้าไม่เห็นราคาในกันนะ
เออ
ค่ะ
เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาทเธอขา
โกรธนะนี่โกรธนะโกรธนะ
โอ้ จากเป็นพันน่ะ
อืม
เหลือร้อยเก้าสิบเก้า
จริงค่ะ
แล้วแบบเนี้ยคำว่าสวิตเนี่ยคือแบบสวิตเซอร์แลนด์น่ะมันมัน
อืม
คอสในนั้นมันสูงหมดนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เนี่ยรู้อยู่ในที่ร้อยเก้าสิบเก้าทุกคน ถ้าแบบเออของแบบเกาหลีอะไรเงี้ยอะไรอ้าโอเคเคยเห็นแต่ผมไม่เคยเห็นของสวิตที่มาได้ราคานี้นะ
สวิตเซอร์แลนด์
อ่า
จริง
ทุกคนกดตะกร้าครับ
หมดเล
โอ้
ย
อุ้ยมีคนบอกว่าสวยจังด้วยเรื่องเกิน
สวยจริงสวยจริง
เราสวยจริงค่ะเราสวย
สวยจริง
โอ๊ยกูอยากลดให้อีกเลยสำหรับเฉพาะคนที่พิมพ์ว่าสวย
จริง
อุ้ยแต่ก็ลดเยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้บริษัทปิดซะเปล่าๆนะ
เออ
วันนี้เดี๋ยวปิดซะเปล่าๆ
จากพันจากหลักพันเหลือร้อยเก้าเก้าทุกคนกดเถอะมาเฉพาะที่นี่
ค่ะ
ราคามีแค่ที่นี่ทำแค่ที่นี่ที่เดียวถูกไหม
ใช่ให้พี่กันที่เดียว
แค่ช่องผมคุณหาไม่ได้แล้วนะ แค่ช่องผมเท่านั้น
อืม
แล้วของเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะได้แบบนี้อีกทีเมื่อไหร่เลยนะ แล้วของ อา อา ใช้เอง
ฉันใช้
มากี่ปี
สามปีแล้วตัว
เห็นไหมสามปี อาใช้มาแล้วดูหน้าดิ
อืม
ยังบิ้งอยู่เลย
ใช่
อาเลขอะไรตอนนี้ขออนุญาตยกมือห้ามบอก
เป็นเลขสี่โควต้าเลขสี่ปีสุดท้าย
โอ้โห
ปีหน้าฉันต้องย้ายเลขแล้วแก
ว้าย
ย้ายเรือนย้ายเรือน
ย้ายไปอยู่เลขห้า
โอ้
ปีนี้แต่ว่าเหนื่อยง่ายแล้วนะยังกูเดินขึ้นสะพานลอยกูด่าแช่เหนื่อยมาก
ปีหน้าอาได้เบี้ยคนชรา
อีบ้า
เฮ้ย
ยังยังยัง
เออปีหน้าเข้าห้าแยกลาดพร้าว
อ๋อห้าแยก
ห้าแยก
ฟังผิดฟังผิด
ใจนะ
ได้จ้า
แต่อ่า
นี่มีคนบอกว่าใช้มาสองปีก็มี
ใช่
เนี่ยแล้วดูดิคนเข้าไปกด
ขอบคุณจ้า
คนช่วยอ่านรีวิวเต็มเลยใน
ใช่เลิศเลิศเลิศ
อาคนมาแบบ
เม้นรีวิวเยอะ
สองร้อยบ้านแล้วตอนนี้สองร้อยบ้านขึ้นไปแล้วทุกคน
นะคะ
มาแรงพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกคนแค่คำว่าสวิตเนี่ย
เออ
ก็แพงแล้ว
ผมชมอานะไม่รู้ว่าอาเอาคำนี้มาแบบใช้ได้แล้วเนี่ยเงื่อนไขวัตถุดิบมันต้อง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
ที่อยู่ในกระปุกอะคำว่าสวิตคือมันมันเป็นอะไรที่แบบมัน high มากสำหรับผมนะ
ใช่
เพราะของมันราคาสูงทั้งนั้นเลยที่ไปอ่ะ
cost อะ cost ของสวิตเนี่ยสูงหมดแล้วต้องเอาวัตถุดิบของเขามาใส่ในนี้ให้ได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงจะใช้ชื่อของเขาได้นะ
ใช่
อันนี้หนูก็เพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่เลย
ถ้าไม่ถึงก็จะเป็นสวิตช์ไฟอะไรไปงี้
เฮ้ย
เป็นปลั๊กเป็นปลั๊กแลบเฮ้เว้ยนี่คนสูงอายุมันแบบเลือดจะไปลมจะมาที่ยั่วนะเว้ยพูดถึงไหนวะเนี่ยเออเล่าให้ฟัง
สวิตเซอร์แลนด์หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้
เออเนี่ยกูลืมเนี่ยเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึง
จ้ะ
คือฉันน่ะทำเพียวพลัสของฉันมา สิบห้าปี
เออใช่ใช่ใช่
สิบห้า ปีโดยที่อาก็เดินทางไปดูสารสกัดอะไรจากหลายประเทศเว้ย แล้วก็การแข่งขันประกวดนวัตกรรม
อืม
ปรากฏว่าแลบในเมืองสวิตอะแบบสมมติประกวดเยอรมันประกวดที่ไหนก็ตามแต่เฮ้ยสวิตมันต้องได้รางวัลเหรียญทองทองอะไร
อ่า
ฉันก็เลยเริ่มสนใจแบบพวกสารสกัดของสวิส
อ๋อ
แล้วแบบเธอจำหนังหน้าเยตุยได้ไหมเยตุยคุณอาสมัยก่อนอะ
โอ้ผมเปิดดูได้ไหม
หน้าคือแบบอืมเนี่ยดูเลยกูอาย
แต่ เอาจริงๆหนูเคยเห็นอาเล่นละครใช่ปะ
เออ
อาดูดีกว่า ตอนนี้ดูดีกว่าตอนเด็กอีกนะ
ใช่ตอนเด็กดูแก่กว่าตอนนี้
อ่า
ทุกคนถ้าตอนนี้ดูแก่เอาเอาจะให้ดูอุ๊ยตาย
ผมเคยเล่นกับอาตุย
ใช่ เราเล่นซิทคอมเอ็กแซกันตั้งหลายเรื่อง
เออ
เดี๋ยวเอารูปไหนให้ดูเอา สิบสี่ years ago นี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
สูตรเสน่หาเนี่ยเขาเล่น
เออใช่ละครเอ่อภูริพัฒน์ปะเออ
ใช่
นั่นน่ะ เธอดูค่ะ ดิฉันเอาไปใกล้ๆจอหน่อยได้ไหมนั่นคือ สิบสี่
ใครอะ
สิบสี่ year ago ค่ะ
ใครอะ
อันนั้นอย่านับจมูกถ้าเพราะจมูกฉันไปทำจมูกมา เออ อันนี้ฉันปี สองพันเก้า เว้ย
เออเออ
เอาไปใกล้ๆจอไหมคะเอามาพี่แอร์พี่แอร์ช่วยรับไปหน่อย
อ๋อได้ไหมได้ไหม
เออรูป
แต่ตอนนี้ดูออกกว่านะอา
เอออันนั้นก็ได้
อันนี้ก็ได้
เสีย
เอาเอาเอาของพี่กันเอาของพี่กันหนูค่ะเออจ้ะ
ดูดิ
สองพันเก้าหน้าเป็นอย่างนั้นอ่ะทุกคนหมองคล้ำอย่านับจมูกเพราะจมูก
เฮ้ย
เออนั่นมา
เหมือนคนละคนเลยอ่ะ
ขึ้นสูงอีกแอร์ขึ้นสูงอีกเพราะว่าคอมเมนต์บางเออเหมือนคนละคน
ค่ะ
แล้วรูขุมขนกว้างหมองคล้ำริ้วรอยเธอขาเธอลองของดิฉัน
ครับ
หลายคนก็มาเมื่อก่อนจำได้น้องแอปเปิลบอก แต่ตอนนี้หน้าใสสวยขอบคุณนะคะ
เออ
แต่สิ่งหนึ่งคือประเทศไทยแดดมันแรง มันทำให้คนเกิดปัญหาผิวเยอะ พวกเธอชอบไปตากแดดฉันเห็นไหม
ใช่ใช่หน้าไหม้เลยฮะ
ไปตากแดด เธอต้องแบบว่ากลับมาเธอใจดีกับเขาชโลมหน่อย เอาอีนี่นะแช่เย็น
ค่ะ
แช่เย็นแล้วพอทาเธอ ชื่นใจ แล้วก็บางคนบอกว่าไม่เคยปฏิบัติผัวเลย ตั้งแต่ชีวิตไม่เคยนวดไม่เคยตักข้าวให้กินไม่เคยตัก
ใช้นี่ได้เหรอ
น้ำเขาก็แบบว่าเอานี่แช่เย็นแล้วไปทาหน้าสามี
เออเลิศ
เขาบอกว่าคุณอาคะเฮียน้ำตาลื้น
หุ้ย
คือแบบผัวขอโทษนะคะ คุณสาน้ำตารื้นว่าแบบ คือแกสบายนะอ่ะแกลองทาแกมาทาดู
มามา
นี่เองมาทา
นี่คนเข้าไปในตะกร้าหกเจ็ดร้อยคนแล้วทุกคน ทุกคนรีบกดนะครับ วันนี้ผมให้เวลาที่ผมทิ้งเวลาให้อยู่เนี่ย ให้เวลาทุกคนได้มีโอกาสกดนะ
ค่ะ
ถ้าของเนี่ยจากปกติหลักพันนะครับ
อืม
เหลือร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
กดดีครับ กดดีครับ รออะไรกดเลยครับผม
กลิ่นดีด้วย
แล้ว แล้วกลิ่นหอมกลิ่นดีเลย
อืมสบายหน้าไหมล่ะ
ครับ
แล้วผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะทุกคน
อืม
แล้วเวลาใช้เนี่ยมันไม่ได้เหนอะมันซึมเข้าผิวเราเลยเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยโอเค
ซึมง่ายเธอดูฉันเอาที่ฉันทารอบดวงตาฉันแต่งหน้าแล้ว หน้ากูเละยังล่ะอะ
เออ
ยังเลยทุกคนหน้ายังเนียนอยู่เลยเธอค่ะ
ใช่ปะ ใช่ใช่เมื่อกี้อาแต่งหน้าแล้วอาแบบไปแปะแต้มแต้มบนหน้าก็ไม่เละๆนะ
จริงไม่เละๆทุกคนจ๋าวันนี้ราคาดีมาก you ซื้อสกินแคร์เป็นพัน you ก็ซื้อได้
ค่ะ
เธอทำอะไรแบบว่าอาสาดูแลคนอื่นเธอก็ทำได้กันทั้งนั้นแหละคนที่นี่อ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยวันนี้มอบให้พวกเธอเลยค่ะ เหลือ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าไม่ใช่อีตานี่ฉันก็ไม่ทำนะคะ
เออ
กูหา
ไม่ได้นะราคานี้
มาได้
เออ
ก็คือราคานี้เท่านั้น
สามร้อยบาท
เธออุ้ยบางคนได้คูปองจาก TikTok ไปอีกเหลือ ร้อยหกสิบเก้า จะบ้า
โอ้ย
เธอเป็นลูกเจ้าของ TikTok เหรอทำไมได้เยอะล่ะ
อะไรครับเนี่ย
ส่งฟรีด้วยใช่ไหมมีปลายทางอีกต่างหาก
โอ้
ปลายทางเธอรับสายโทรศัพท์หน่อยนะ
เออ
ฉันก็ชอบเหมือนกันเวลารับปลายทาง เหมือนมีผัวเหมือนมีผู้ชายโทรหา
เออ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามลืมรับสายนะมึงอดเลยนะของ
เป็นไงอะ
เขาก็เขาก็ไม่ได้มาส่งไงเขาก็ต้องมาส่ง
ไป
ลูกก็รับสายโทรศัพท์ด้วยนะลูกนะคะ
แล้วตอนนี้นะทุกคนทุกคนจะมีเวลาแค่วันนี้ ถ้าตะกร้าลงทุกคนจะกลับไปราคาเดิม
ใช่
ไม่ได้ราคา ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับมีแค่ช่องทางนี้เดี๋ยวผมต่อให้ผมต่อให้ก่อน
ใช่
อ่า
ผมไม่อยากให้กด
เอออยากให้ลูกค้าได้ราคา
ผมอยากให้กด
มา
อยากให้ทุกคนลองดูนะ ไปหน้าร้าน อา สองร้อยห้าสิบห้า นี่คือได้คูปองแล้วนะนี่คือลดสุดๆ
ว้าว
คือ สองร้อยห้าสิบห้า
ไม่ได้มากกว่านี้แล้ว
ไม่ได้มากกว่านี้แต่มันอาจจะมีคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ engage ร่วมเยอะอาจจะได้ลดลงไป
อ่า
ฉันไม่รู้แต่ก็ไม่มีทาง ร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ
เออ
เก้าเก้าถึงหน้าบ้านเลยนะอ่ะ
ช่องช่องตัวเองยังทำไม่ได้ขนาดมาที่เนี่ย ง่ายๆ แล้วตอนนี้มีบางคนกดได้ร้อยหกเก้าส่งฟรีด้วยดูของสิ
ตอนนี้คูปองเยอะมากนะ กดคูปองเก็บคูปองมาด้วย
อย่างเดียวนะจ๊ะ
เออ
เก็บคูปองด้วยนะครับ โปรวันลอยกระทนะครับ
โอ้ยคนเข้าจะพันคนแล้วอ่ะ
แค่หน้าไลน์นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะหนึ่งกระปุกสามสิบ มล สามสิบกรัมนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าใครอยากหน้าสวยหน้าใสนะคะ ให้คุณพี่กดในตะกร้านะคะ กับช่องพี่กันนะคะ สั่งซื้อวันนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ จะส่ง
ของออกจากบ้านเลย
ใช่
ใครที่สั่งวันนี้อ่ะพวกอาก็จะปริ้นรายชื่อแปะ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 แล้วเป็นแปะบนกล่อง
อ่า
แล้วก็ส่งออกพรุ่งนี้เลยเพราะว่าของร้านอาเธอต้องเข้าใจแบบ หก ล้านชิ้นในตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาสำหรับอันนี้อันเดียวนะ อันนี้อันเดียวคือ หก ล้านชิ้น แกฉันต้องแบบว่าห้ามหมักหมม
เออ
อ่า
ลูกค้า
อ่า
ไม่งั้นร้านฉันจะโดนหักคะแนนจาก TikTok ไง
เลิศ
ฉันต้องส่งให้เร็วถ้ามันดินพอกหางหมูมันจะยิ่งไม่ทัน
ไม่ได้ เออ
แล้วยิ่งถ้าตะกร้าโปรแบบนี้เธอขา เธอกดไปใช้เลยอาดีใจเอาขอบคุณทุกคนที่แบบเข้ามาดูไลฟ์พี่กันแบบว่า
ครับ
support คนดีๆแบบเออให้ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะอาก็ดูอยู่แล้วก็เป็นแรงใจให้เสมอ
อ่า แล้วตอนนี้คนเข้าจาก หนึ่งพัน คนแล้วครับผมมาผมให้เวลากดนะ ผมให้เวลากด เดี๋ยวผมเนี่ยถ้ากดทันปล่อยไปถึงห้าแสนได้ไหม
เฮ้ย
เออเฮ้ยจะห้าแสน
ถึงไหม
สองหมื่นสองหมื่นไป
เฮ้ยอามาดิ
ได้ไหม
สั่งปุ๊บส่งปั๊บสั่งปุ๊บส่งปั๊บฮะ
เอาคนเหลืออีกแค่ สองหมื่น ผมให้เวลาทุกคนกดถึง ห้าแสน ครับผมด้านหลังผมให้นะ ผมถือว่าผมให้นะ
ไหล
ไหลไหลยืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะ
อาตุยบอกหนึ่งอย่าง เธอขาในระหว่างที่เธอรอของใช่ไหม เธอถ่ายรูปอย่าใส่แอป อย่าใส่อะไรทั้งนั้นอ่ะ เอาเรียว
ครับ
ดูว่าปัญหาของเธอคืออยู่ตรงไหนเว้ย
อืม
แล้วก็ใส่แสงเดิมนะ
ครับ
แต่พอคุณใช้สวิสแลบไปครบหนึ่งกระปุก คุณซื้อจากการราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
แล้วหลังจากที่ you ใช้จนครบกระปุกอ่ะพี่กันเราถ่ายรูป
อืม
เทียบอีกทีนึง นั่นคือสิ่งที่ทำให้อามีรีวิวเยอะมาก แล้วมันมา หก ล้านกระปุก ไม่ใช่เพราะว่าจ้างพรีเซนเตอร์หรืออะไรก็มีอีตุ๋ยคนเดียวนี่แหละ
ช่วยแหละ
เออก็คือลูกค้าช่วยเว้ย
ลูกค้าช่วย
รีวิวที่จริงใจ
ใช่แล้วเวลาอาไปขายของในรายการอ่ะพิธีกรก็ช่วยเหมือนพี่กันอ่ะ
ครับ
แบบแบบแบบเขามั่นใจในตัวอาหรือว่าเขารู้ว่าคนไม่เสื่อมเกียรติเขาเขาก็ช่วยพูด
จ้ะเหลืออีกเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครบ ห้าแสน
เฮ้ย
หลังจากครบต้องเปลี่ยนแบรนด์อื่นเข้ามานั่งตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพัน คนในตะกร้ากดให้ทันนะครับ
จ้า
ถ้ากดไม่ทันผมเอาตะกร้าลงทุกคนจบเลย
อ่า
ไม่มีแล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหรือได้คูปองไปหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ครับ
ไม่มีแล้วนะครับทุกคนกดเลย
ไม่มี
สี่ร้อยบ้านค่ะ
ฮะ
สี่ร้อยบ้าน
สี่ร้อยบ้าน
ทุกคน
สุดยอด
กดไปแล้วอยากให้ได้ใช้จริง ๆ เพราะว่าราคาอันนี้อยู่ก็หาที่อื่นไม่ได้ อะไรนะอะไรเหรอ
เก็บโค้ดอีกแล้ว
ลูกค้าค่ะใครได้โค้ดนะคะรีบกดเลยนะคะ เพราะว่านะคะวันนี้นะคะ
เฮ้ย
ตะกร้ารถเลยตะกร้าที่
ตะกร้าโค้ดเหลืออะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ร้อยเก้าเก้าค่ะ ถ้าใครได้นะคะ โค้ดคูปองนะคะ ไปกดเอานะคะ
เก็บคูปองเอาคุณอาจจะเห็นต่ำกว่าร้อยเก้าเก้า
เออ
ดิฉันไม่บอกว่าคุณเห็นเท่าไหร่
เมื่อกี้อาตกใจเลยอ่ะคูปองมา
คุณเห็นอยู่ทนโทษเลยว่าเท่าไหร่
ใช่
รีบให้ทันสิทธิ์อันนี้นะใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ครับ
เหลืออีกแค่ สี่พัน สุดท้าย
ใครได้เท่าไหร่ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกดเลย
กดเลยกดเลย
กำลังจะเข้าห้าแสนแล้ว
ครับ
ไปต่อไปต่อ
มาแรงมาก
สุดสุด
มาแรงมากนะฮะมาแรงมาก
มาก
มาแรงมากกิดกิดความร้อนความร้อน
ห้าร้อยบ้านค่ะ
ขนลุกอาขนลุก
ขนลุกขนลุกขนลุก
อาขนลุก
อ่านี่
มาแรงมากอันเนี้ย
ลอยกระทง
ไม่หรอกเพราะว่าใน TikTok อ่ะคุณอาขายมา สาม ปี เชื่อไหมอาไปรับ TikTok Award อะค่ะ อาได้รับรางวัล สอง รางวัลในปีแรกที่เราขาย
โอ้
TikTok Award ก็คือแบบว่า best อะไรวะ best best อะไรวะ best อะไรเออแบบอะไรวะที่แปลว่าการค้าเอาคือคือ Swiss Lab ได้รางวัลมา สิบห้ารางวัล
ว้าว
ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศใน TikTok เนี่ยเราได้รางวัลปีหนึ่งอะสองรางวัลจากแพลตฟอร์มเลยนะ คือปีหนึ่งได้คนได้ไม่ถึง สามสิบ เออแต่ว่าเราได้สองรางวัลก็แปลว่า
มาแรงมากนะ
คนเขาเชื่อใน TikTok เยอะมากๆ แล้วเขาซื้อกันเยอะมากพี่กัน
ใช่
แล้วถ้าเขาเห็นร้อยเก้าเก้าหน้าไลฟ์เธอเขาก็เอาหมดอ่ะ
หกร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมาแรงจัด
อันเนี้ยเป็นครีมไทยที่ปักธงไทยในเวทีโลก อาได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ นวัตกรรมนานาชาติ ในที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเจ้าแห่งเครื่องสำอางอ่ะ Prix Eiffel อ่ะมีแต่นักวิจัยใช่ไหมคะเขาได้รับรางวัล เธอขาอันนี้ได้เหรียญทองค่ะ ที่ Prix Eiffel ฝรั่งเศส แล้วก็ ไอ ที อี Expo ที่ประเทศอังกฤษ ก็ได้รับรางวัล Excellence ค่ะ
มีคนบอกได้ร้อยหกเก้าเยอะ
โอ้โห ทุกคนได้ราคาดีมาก
คูปองคูปองเออ
นี่ทะลุไปห้าแสนโอ้โหห้าแสนสอง
เป็นยังไงมันซึมเร็วเธอเหนื่อย
เร็วไม่เนอะไม่เนอะนะทาซ้ำด้วยทาซ้ำเยอะด้วยเนี่ย
รีบกดนะคะ เดี๋ยวโค้ดคูปองหมดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเก็บปลายทางแล้วก็ฟรีค่าขนส่งค่ะนะคะวันนี้นะคะอาของเรานะคะจัดให้โปร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อ หนึ่งกระปุกนะคะ ตอนนี้ใครได้รับโค้ดคูปองรีบกดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโค้ดคูปองจะหมดก่อนนะคะ
แล้วก็แบบว่าขอให้ใช้ขอให้ถ่ายรูป before after เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ให้ตัวเราเอง เราใช้ของมันราคาถูกนะ ร้อยเก้าสิบเก้า เพราะว่าได้ราคาพิเศษ เพราะนี่คือบ้านกัน มันจึงเป็นราคานี้ บ้านตุ๋ยตอนนี้ได้คูปองด้วยเหมือนกัน ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบห้า
ได้คูปองยังแพงบ้านตัวเองยังสูงกว่ามาที่เนี่ยเอาทุกคนคิดดูแล้วกัน
ฉันเซ็ตราคาตะกร้าให้เธอและทุกคนของเธอเว้ย
เอ
ฉะนั้นทุกคนจ๋าเธอกดไปเลย แล้วก็เธอเอาไปใช้ แล้วเนี่ยมันคือความจริงใจนะ จากที่นี่นะคะทุกคนขาลองเอาไปใช้ดู
ครับผมน้องอาร์เคยใช้แล้วนะอาตุ๋ย
เป็นไงครับลูก
อาตุ๋ยเคยเอาไปให้ที่กองสุภาพบุรุษสุดซอย
อ่า
โคตรดีดีมากๆมีแต่คนแบบชอบมากๆพี่ชายน้องเอื้อชอบมาก
เออน้องเอ้ยคือใครอ่ะ
น้องเอื้อคือเมียกู
เมียผม
เออเดี๋ยวเจอน้องเอ้ยน้องเอ้ยนุ่งสบายมาด้วย
อ้าวตอนนี้เป็นไงตอนนี้เป็นไงพี่ทีมหันมาหน่อยได้ไหมหันของหน่อยหันหันจอหันจอด้วยหันจอ
เราเราสักครู่เดียว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าแสนสองกว่าแล้ว
โอ้โหมาแล้วโอเคตอนนี้มีใครรออีกเจ้าหนึ่งปลาส้มมา
โอ้ยปลาส้มอีก
ตอนนี้ปลาส้มรอ
เดี๋ยวอาอยู่ช่วยขายปลาส้มได้เรียกได้เลยนะ
เดี๋ยวผมปล่อยตะกร้าไว้ ผมจะไม่เอาตะกร้าลง
เออ
ปล่อยเพราะว่าตอนนี้คนยังอยู่ในตะกร้า
จ้ะ
เดี๋ยวจบไลฟ์วันนี้ผมเอาลง
เออ
เพราะถ้าผมเอาลงตอนนี้ดับฝันคนเป็นพันน่ะ ผมดับฝันคนเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมปล่อยให้ยันจบเลย
แล้วก็เรื่องนี้คือหมายความว่า คือราคาเท่านี้ถ้าปล่อยวันพรุ่งนี้อะไรอีกอ่ะอาก็จะบอบช้ำได้
อ่ามันไม่มีแล้วราคานี้มีแค่ช่องผม
เพราะมันถูกกว่าร้านฉันฉะนั้นเดี๋ยวพี่กันอ่ะเอาทิ้งไว้ให้เฉพาะไลฟ์นี้เนาะเพราะว่าคนอยู่ในตะกร้าเยอะแหละ
จ้ะ ถูกต้อง
นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ตะกร้าปลาส้มกันต่อ
จ้า
อะไรถ่ายรูป
จอหารูปไหม
ถ่ายรูปด้วย
มาล้างมาล้าง
ต้องต้องเอาจอด้วยไหมฮะ
จอมาจอมาด้วย
อ๋อตอนยังหมุนอยู่
หมุนอยู่
เราจะไป
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง
รอรอยอด
อ่าให้ให้ให้กดให้คนกดได้ตอนนี้กด มีเวลากดนะ ถือว่าเป็นโชคดีของคนดูนะจ๊ะ
จ้ะเนี่ยน้องนัททราบบอกว่าแนะนำกดเลยใช้ดี เธอเห็นไหมว่าคนดีคน support
จ้ะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์คนแบบใช้แล้วเอ็นดูอ่ะนี่คือสวิตแลบคนก็มาช่วยเมนเยอะมาก
แบรนด์ของ
ชอบ
แบรนด์แรกที่ควรมาฝากข้อความใช้ดีใช้ดีใช้ดีใช้อยู่ค่ะใช้ทั้งหมด
แล้วคำว่าสวิตผมชอบคำว่าสวิตมาก มันมันดูแบบแบรนด์มัน high แล้วเป็นเนี่ยแบรนด์คนไทยที่ได้คำว่าสวิตมาแปะนี่ถือว่าเจ๋งมากเลย
จริงแล้วได้เหรียญทองจากดีไอเฟลอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย เอากลับมายังย้อนหลังกลับมายังจ๊ะ
ยังไม่กลับครับ
เป็นไรจ๊ะ
มันเป็นเลยนะ
จอมัน
น้องหมุนครับน้องหมุนอยู่
โหลดอยู่
อ๋อ
โหลดอยู่
เหรอ
ใช่ใช่
เป็นไรไหม
มันแบบว่า
เดี๋ยวรอสักครู่ทุกคนเดี๋ยวต่อไปจะเป็นปลาส้ม
จ้ะ
ทุกคนกดติดตามไว้ปลาส้มเป็นของจ่า
นี่ใช่ดีจริงอ๋อ
ปลาส้มของจ่าเป็น E
จ่าโอป่ะ
เป็นเขาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าจ่ากัน
อ๋อจากกัน
จ่ากัน
บอกเลยว่าคนรอเยอะมาก
คนรอจ่ากันเยอะมาก อันนี้จริงๆคือจริงๆอ่ะชื่อเป็นภาษาไทยกันแปลว่าอะไรทุกคนไปแปลเองจาก TikTok เขาพูดคำว่าชื่อของจ่าไม่ได้
อืม
ชื่อจ่าพูดภาษาไทยไม่ได้ แต่ถ้าชื่อภาษาอังกฤษของจ่าคือจ่ากัน
แกมาไหมพี่
ที่แก
จ่ากันเนี่ยเป็น อี โอ ดี
ที่แกไปแกกู้
เป็นผู้เสียสละคนหนึ่ง
ใช้คำว่าบึ้มอ่ะ
ใช่เป็นผู้เสียสละคนหนึ่งครับ
เขาเป็นผู้เสียสละนี่วันนี้จ้า เดี๋ยวบอกจ่าก่อนจ่าเดี๋ยวเราจะเรียกจ่าว่าจ่ากันนะ เพราะว่าถ้าใช้ชื่อเป็นภาษาไทยจะอ่ะ
ผิดผิดจะผิด
เดี๋ยวมัน TikTok เขาจะบิน
ครับ
อ่าครับผม
ต้อง
เฮ้ยกระตุกนะเหมือนกระตุกนิดนึงจ่ากระตุกนิดนึงนะ
จ่าปือเลยไหม
เอาใหม่เอาใหม่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนั้นมันดูตาปือ
มันจะดีเหรอ
ดูตาปือตาปือ
เขาได้ไปตามหาไงเขาได้ไปตามหาก
ระตุกกระตุกเอาทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ครับ ระหว่างนี้ให้กดของคุณอาได้ก่อนกดเลย
ครับผม
เคยอุดหนุนเออเนี่ยปลาส้มจ่าอร่อยค่ะเดี๋ยวจ่ามานะ
เดี๋ยวรอจ่าเลยจ่ากำลังมาทุกคนช่วยกันกดแชร์รอจ่าเลยกดแชร์กด repost จ่าบอกว่าวันนี้จ่ามีของเพียงแค่พันบ้านเท่านั้น
ว้าว
นะมีของเพียงแค่พันบ้านเท่านั้น
ครับผม
ปลาส้มจ่าวันนี้อีกทีนึงจ้า
จ่าขาว
จ้าสวัสดีนะครับ รายการสวัสดีครับ
สวัสดี
ความเสียงเป็นไง
เดี๋ยว
เล่นเสียง
ขอขอไม้ได้ไหมฮะ
เดี๋ยวให้ดูของจ่า
ไปติดจ่า
สุดแล้วครับสุดแล้วครับ
สุดแล้วเหรอ
เปลี่ยนเครื่องไหม
เสียงเสียงเบามากเลย หรือว่าเป็นเครื่องเล็กแล้วโทรเข้าอย่างนั้นไหมล่ะ
ผมว่าเครื่องเล็กดีกว่า
เครื่องเล็กก็โทรเข้าดีกว่าอันนี้เสียงไม่ค่อยเข้า
ตั้งขาแบบเมื่อกี้นะ
ทุกคนกด repost กดแชร์รอจ่าเลยครับผมกดเลยนี่นะ
แกเสี่ยงมากเลยเนาะอาชีพแกก่อนนะ